น่าสิหิ้วไปได้บ่ลูก อันนี้ลูกเอา ขอบใจจ้า
มาพ่อถือให้มา ไปบอกย่าเงินหมดแล้วไปคุยกับย่าอะไรเงินหนูหมดแล้วว่างี้
เออไม่เป็นไรเรากิน
ฮะ
ลืม
อะไรนะ
แม่ หนูก็ลืมว่าบ้านมีผัดกะเพราอยู่
อ๋อมันหมดแล้วนะกับผัดกะเพราอ่ะ
เออเขา
ก็ไข่มดแดงไง
อันนี้เมียมา
มาเคยมาเขือพูนนะบ่
มางานแม่
มา อ๋อเด็กเอามาทอดใส่กัน
อัน นี่ยักบาทอะไรเนี่ย
5 บาท
เอาให้นะให้นะ
ใส่กัน
อยู่ใส่ละพ่อยคือบ่มี
เดี๋ยวพี่ เอาเชิญกับพี่ตู้ก็ได้
บอคนละบ้าน
เอาเชิญน้ำกันก็ได้
บ่ได้คนละบ้าน
เอาใส่
ฮะ คนละบ้าน
เออเอามาสั่นมาข่อยเอาใส่อีก
ขี้นก
ค่ะมาเขือพูนค่ะยังไม่ได้เอาเลยจ้ะ
เอาใส่ถุงไหมเนี่ยยาย ผมลืมไปมันเต็ม
ใส่ห่อยเจ้ามักกะเป้นะพี่ตู้น่ะ
แม่นเนี่ย หมดหรือยังจะซื้ออะไรบอกพ่อก่อน
มาชื่อดูแล้วนี่
ไป
ยังสิเอากุ้งอีกอยู่ มาที่หารถจอดอยู่
โอ้อย่าหมุนอย่าหมุนเยอะ
รถนะ นาย
ฮะ
รถได้บ่
ได้ มา
กระป๋องมาค่ะ
ไปรถ เอานี้ไปไว้รถให้ย่าก่อนไป ไปเลยลูกเดินเลย เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเขา เอาขนมไหมลูก แม่ค้าถามโอ้ยกินขนมไม่ได้หมอบอกห้าม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว